สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง bikevibe ช่องที่จะพาทุกคนไปเจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวในวงการมอเตอร์ไซค์ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดรถในตำนานหรือเทคโนโลยีสุดล้ำจากทั่วทุกมุมโลก ถ้าคุณคือสายสองล้อที่รักความเร็ว ความล้ำและความแปลกใหม่คุณมาถูกที่แล้วครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะอัปเดตให้คุณก่อนใครวันนี้เราขอพาทุกคนมารู้จักกับรถสกูตเตอร์สามล้อสุดล้ำแห่งปี สองพันยี่สิบหก อย่าง Yamaha Tricity สามร้อย รุ่นใหม่ล่าสุดที่ได้รับการอัปเกรดทั้งในด้านสมรรถนะ เทคโนโลยีและดีไซน์ให้กลายเป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกลได้อย่างลงตัว Yamaha Tricity สามร้อย เป็นสกูตเตอร์สามล้อที่มาพร้อมกับดีไซน์ที่ล้ำยุค โดดเด่นด้วยรูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยวแต่แฝงไว้ด้วยความมั่นคงของล้อหน้าสองล้อที่ทำให้การเข้าโค้งและการทรงตัวนั้นเหนือกว่ารถสองล้อทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นทางตรงทางโค้งหรือแม้กระทั่งเวลาฝนตกถนนลื่นก็ยังสามารถควบคุมรถได้อย่างมั่นใจมากขึ้น Yamaha Tricity สามศูนย์ศูนย์ สองศูนย์สองหก มาพร้อมเครื่องยนต์บล็อกใหม่ขนาด สองร้อยเก้าสิบสอง ซีซี สูบเดี่ยวระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังสูงสุดที่ ยี่สิบแปด แรงม้าแรงบิด ยี่สิบเก้า นิวตันเมตร มาพร้อมระบบวาล์วแบบ Blue Core ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการเผาไหม้และประหยัดน้ำมันได้มากขึ้น เหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองที่ต้องการความคล่องตัว และยังมีแรงพอสำหรับการเดินทางไกลบนไฮเวย์ระบบเกียร์แบบ ซี วี ที อัตโนมัติทำให้การขับขี่นุ่มนวลไม่สะดุด การเร่งแซงเป็นไปอย่างต่อเนื่องและไม่มีอาการกระตุก ตัวรถยังมาพร้อมกับระบบสตาร์ทแบบ smart key ไม่ต้องใช้กุญแจให้ยุ่งยากเพียงพกรีโมทไว้ในกระเป๋าก็สามารถสตาร์ทรถได้ทันที Yamaha Tricity สามร้อย ยังมาพร้อมกับระบบ แอล เอ็ม ดับเบิลยู หรือ Leaning Multi Wheel ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเฉพาะของ Yamaha ที่ออกแบบให้ล้อหน้าสองล้อสามารถเอียงตามมุมโค้งได้อย่างเป็นธรรมชาติ เสมือนกับรถสองล้อทั่วไปแต่มีความเสถียรในการเข้าโค้งมากกว่า โดยเฉพาะเวลาขับผ่านทางขรุขระหรือถนนเปียก ช่วยลดโอกาสลื่นไถลหรือเสียการควบคุม ตัวโครงสร้างของรถถูกออกแบบใหม่ให้แข็งแรงและมีน้ำหนักเบาลงกว่ารุ่นเดิม แต่ยังคงให้ความรู้สึกแน่นหนาในขณะขับขี่ เบรกหน้าเป็นดิสเบรกคู่พร้อมระบบ เอ บี เอส ที่ล้อหน้าและหลังเพิ่มความมั่นใจในการหยุดรถในทุกสถานการณ์ Yamaha Tricity สามร้อย รุ่น สองพันยี่สิบหก ยังเพิ่มระบบ Traction Control ที่ช่วยควบคุมแรงบิดของล้อหลังไม่ให้หมุนฟรีเวลาถนนลื่น เป็นฟีเจอร์ที่ไม่ค่อยเห็นในรถสกูตเตอร์ในคลาสนี้ แต่ Yamaha กล้าจัดเต็มให้กับรุ่นนี้เพราะต้องการความปลอดภัยสูงสุดสำหรับผู้ขับขี่ ในเรื่องของดีไซน์ไฟหน้าและไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี รูปทรงใหม่ดุดันมากขึ้นพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่เพิ่มความโดดเด่นเวลาใช้งานกลางวัน และยังมีจอแสดงผลแบบ แอล ซี ดี ขนาดใหญ่ที่สามารถแสดงข้อมูลได้ครบถ้วน ทั้งความเร็วรอบเครื่องยนต์ระยะทางระดับน้ำมันระบบ ที ซี เอส และแม้กระทั่งอุณหภูมิภายนอกตัวเบาะนั่งถูกออกแบบให้รองรับสรีระได้ดีขึ้น พร้อมเบาะหลังที่นั่งสบายมีพนักพิงสำหรับผู้ซ้อนท้ายด้วย ใต้เบาะสามารถเก็บหมวกกันน็อกแบบเต็มใบได้หนึ่งใบพร้อมพื้นที่เหลือสำหรับใส่ของจุกจิกเพิ่มเติม นอกจากนี้ยังมีช่อง ยู เอส บี สำหรับชาร์จมือถือบริเวณแผงคอนโซลอีกด้วย Yamaha Tricity สามร้อย สองพันยี่สิบหก มีน้ำหนักตัวประมาณ สองร้อยสามสิบเก้า กิโลกรัม ความสูงเบาะที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร ซึ่งไม่สูงเกินไปสำหรับคนไทยทั่วไป สามารถเอาเท้าถึงพื้นได้อย่างมั่นคง และยังมีระบบ Standing Assist หรือระบบช่วยทรงตัวตอนหยุดนิ่ง ที่จะล็อกระบบกันสะเทือนล้อหน้าไว้ชั่วคราว ช่วยให้ไม่ต้องยันขาตลอดเวลาเวลาหยุดรถที่ไฟแดง Yamaha Tricity สามร้อย รุ่นใหม่นี้วางจำหน่ายในประเทศไทยด้วยราคาประมาณ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท มีให้เลือกทั้งหมด สาม สีได้แก่สีเทาด้านสีดำเงาและสีน้ำเงินด้าน ซึ่งแต่ละสีให้อารมณ์ที่แตกต่างกันชัดเจนและยังมาพร้อมการรับประกันจาก YamahaThailand สาม ปีหรือ สามหมื่น กิโลเมตร แล้วแต่ระยะได้ถึงก่อน Yamaha Tricity สามร้อย เหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถสกูตเตอร์ที่ให้ความสะดวกสบายในการเดินทางภายในเมืองแต่ยังสามารถขับขี่ออกต่างจังหวัดได้อย่างมั่นใจ เป็นทางเลือกใหม่ที่ผสมผสานระหว่างความปลอดภัย ความทันสมัยและฟังก์ชันการใช้งานที่ครบครันหากคุณกำลังมองหารถคู่ใจสำหรับปี สองพันยี่สิบหก รุ่นนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบรถสามล้อที่แตกต่างจากทั่วไป Yamaha Tricity สามร้อย รุ่นใหม่นี้คือตัวเปลี่ยนเกมอย่างแท้จริง แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับรถรุ่นนี้ แสดงความคิดเห็นไว้ด้านล่างเลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง bikevibe ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ